ต่อไปเราจะมาทำการจับเดฟสายฝน กว่าเราจะได้ชุดสวยๆขึ้นมานี่มันไม่ใช่เรื่องง่าย จับเดฟให้ดูเลยนะคะ จับเดฟชุดราตรี ด้วยการใช้ผ้ามุ้งค่ะ หลังจากที่เราขึ้นโครงเกาะอกไว้แล้วเราก็จะมากลึงเดฟค่ะ เราต้องใช้หุ่นค่ะ ใช้หุ่นช่วยค่ะ เพราะว่ามันมีเกล็ดสูงนะคะ เราต้องจับเดฟบนหุ่นเลยนะคะ มันเป็นผ้ามุ้ง ต้องใช้หุ่นช่วยค่ะ อันนี้จะออกโบราณนิดนึง สมัยใหม่เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงค่ะ สมัยเราเรียนมาเราต้องทำอย่างนี้ ก่อนจะมากลึงเราต้องจับให้เป็นเส้นสายฝนประโปรยกันไป ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ให้ความสวยงามที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุด กว่าจะมาเป็นชุดสวยๆให้ใส่ขึ้น บนตัวลูกค้า ชุดราตรีที่เขาได้ใส่ชุดแต่งงานมั่ง หรือจะเป็นชุดนักร้องชุดอะไรก็ช่างค่ะ งานฝีมืองานตัดเย็บเสื้อผ้า มันต้องใช้ความละเอียดมากมายความสวยงามที่เป็นธรรมชาติจัดสรร เราต้องขึ้นหุ่น บางคนเขาก็ยืนทำบนหุ่นนะคะ แต่ตอนนี้คุณแม่รู้สึกว่าจะปวดขาแล้ว ก็เลยต้องบังคับหุ่นมานอนลง นั่งทำข้างล่างค่ะ กว่าจะได้เสื้อที่สวยๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นบนเวทีหรือบนแคทวอล์กโชว์อะไรต่างๆ ให้นางแบบเขาได้ใส่ออกมาสวยๆ เบื้องหลังก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นงานที่ต้องใจเย็นค่ะ ใจร้อนไม่ได้ ใจร้อนออกมาเสื้อผ้าไม่สวย ก่อนที่เราจะไปกลึงขึ้นบนตัว เราก็ต้องกลึงขึ้นกับหุ่นตรงนี้ก่อนนะคะ ให้พอดีตัวกับไซส์ลูกค้า ก่อนที่จะไปตัดเย็บ ประมาณนี้ค่ะ นี่คือเดฟสายฝนค่ะ เห็นไหมคะ เราต้องเก็บความละเอียด จะต้องเก็บความละเอียดความเรียบร้อยในการทำอีกนิดนึงค่ะ ไม่ใช่จะเสร็จง่ายๆนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดของใครเอ่ย ลูกค้าที่รอก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ชุดสวยๆก็ต้องใจเย็นๆ ช่างกินยาแล้วก็เหมือนเบลอๆ กินยาแล้วก็เบลอนะคะช่าง จับเล็บไปด้วยร้องเพลงไปนำคงสนุกเหมือนกันนะ เอาละ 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 มันจะสวยหรือมันจะเป็นยังไง การทำเสื้อผ้ามันก็ไม่เหมือนการทำอาหารเนาะ อาหารที่ว่าจะง่ายก็กินไวกว่า เอา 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 ขอให้มันเป็นอาชีพทำทุกอย่าง งานอะไรก็เหนื่อยเหมือนกัน งานอะไรก็เหนื่อยเหมือนกัน ขอให้มีงานทำ